อ้าว ลืมไปเลยว่าเพื่อนให้มา ยังไม่เคยหยิบมาใช้เลย
แก
หืม
ฉันกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วซื้อของมาฝากแกด้วยนะ
กับ โหยขอบใจนะแก มันคืออะไรอะอยากรู้แล้วว่า
อันเนี้ยมันคือ คลีนซิ่งบาล์ม เพื่อนที่ญี่ปุ่นน่ะเขาแนะนำฉันมาแล้วฉันน่ะก็ใช้อยู่ตลอดเลยอะ
ขนาดนั้นเลย พูดซะดูแพงเลยนะเนี่ยแก
จริง
เป็นพันป่ะ
เอานะถูกกว่าแกอะไปทำสปาตั้งเยอะแถมใช้ได้ทุกวันด้วยคุ้มสุดๆเลย
เฮ้ยขายของเก่งนะเนี่ย พูดซะอยากใช้ตามแล้วว่า มันใช้ไงอะ
ตัวนี้นะแค่ลูบเบาๆใช่ปะแล้วก็ล้างออกแบบอ่อนโยนอะแล้วอีกอย่างนะตัวเนี้ยลบเครื่องสำอางก็ได้แล้วก็บำรุงในตัวเดียวกันเลย
เออเดี๋ยวฉันไปลองเออ
ให้แกโดยเฉพาะเลย
เฮ้ย thank you กดที่ ลองใช้ดูดีกว่า